สวัสดีนะครับ ก็คือวันนี้ก็ผมอยู่กับผมนะครับ KnomJeeb คืออันนี้เป็นการลงศึกดวลครั้งแรกของผมนะครับในเซิร์ฟเวอร์560ครับอันนี้ผมก็ทำการเชียร์ตัวเองไปนะครับ ก็เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจในโซนิกของผมนะครับสำหรับรอบในการแบ่งกลุ่ม 32 ทีมอ่ะเพราะว่า ใครมีโซนิก2อ่ะไอโซนิก UR มันก็ได้เปรียบครับมันได้เปิดก่อนโอเคจังหวะแรกครับโซนิกผมได้เปิดทำการเปิดก่อนครับก็แผงหน้าหายหมดนะครับต่อไปก็เป็นราชาใต้ดินนะครับก็ไปสะบัดนะครับใช่ไหมโอเคแล้วก็โดนระเบิดแตกตายนะครับโอเคนะครับ โอเคต่อไปคู่ต่อสู้คนที่2นะครับคืออากิโระนะครับก็ถือว่าไม่ได้ตึงมือมากในกลุ่มรอบ32นะเพราะว่า ทีมผมมันขี้โกงเพราะผมมีโซนิกนะครับโอเคโซนิกผมได้ทำการเปิดก่อนอีกครั้งนะครับ damage ที่2.8 ล้านนะครับ แผงหน้าหายหมดนะครับแล้วก็ต่อไปราชาใต้ดินต่อ600,000นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดูมี damage อยู่แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับโอเค คู่ต่อสู้คนที่3คุณ อารีนาเหรอถ้าผมเรียกชื่อไม่ผิดครับ อันนี้ก็ สู้ได้สูสีอยู่มั้งไม่สูสีดิเพราะผมมีโซนิกจะบ้าเหรอโอเคนะครับก็ทำการ เข้าการต่อสู้นะครับโอเคนะครับ เปิดมานะครับโซนิกของผมได้ทำการเปิดก่อนนะครับ เปิดมาทั้งหมด damage ที่อยู่ 2-3 ล้านนะครับโอ้แรงมากครับต่อไปเป็นราชาใต้ดินต่อนะครับก็เป็นอยู่ที่3 ล้านเอ้ย600,000ครับขออภัยนะครับ เอ้ยโซนิกผมแรงจังวะอันนี้ผมเพิ่งมาดู damage นะโอเค ไปเจอกันรอบ16ทีมนะโอเค อันนี้ผมก็ มาส่องนะครับมาส่องกลุ่มอื่นนะครับก็จะมีคุณไฮแจ็คคุณแบบท็อปเซิร์ฟพวกท็อปเซิร์ฟต่างๆมารวมนะครับผมก็ดู มีคนหยุดมีพี่ YouTube ต่อเทมี9 TV 9 TP อะไรเงี้ย ผมก็มาไล่ดูนะครับว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย นะครับก็ประมาณนี้มันก็ มีแต่คนตึงๆนะครับคนตึงๆก็น่าจะถึงรอบ8ทีมนี่ เหมือนผมไปดู spoil ไม่รู้แต่ทำไมแต่ทุกคนจะไปรู้ว่าทำไมผมเหมือน spoil ไปดูตัวเองนะครับโอเคนี่ผมก็ เอาอันนี้เข้ามารอบ ไอ้เท่าไหร่นะ16 32อ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวต้อง16โอเค มาเป็นการมาเปิดนะครับโซนิกผมได้ทำการเปิดก่อนอีกแล้วนะครับโซนิกใครเปิดก่อนได้เปรียบมากนะครับนี่ ก็แผงหน้าหายไปเมื่อกี้ดู damage ไม่ทันนะครับขออภัยด้วยอยู่ที่400,000ครับแต่ว่าโดนระเบิดตายดีนะเพราะว่าระเบิดโซนิกมันแรงมากนะครับสำหรับ ทีมปีศาจคือใครมีโซนิกกับโกเคสึ SSR ได้เปรียบมากครับเพราะว่าโกเคสึมันสามารถรับ damage ได้แล้วเหมือนสะท้อนด้วยมั้งมันแรงมากนะครับถ้าทีมผมไม่ไหวนะครับ โอเค ต่อไปเป็นรอบทีม16ทีมนะผมก็ต้องการเชียร์ตัวเองอีกครั้งนึงเพราะว่าผมเห็นเขาเป็นโซนิกระดับ SSR นะครับก็ทีมผมได้เปรียบโอเคตัดมาที่ gameplay เลยครับผมโอเคโซนิกผมได้ทำการเปิดก่อนครับ damage อยู่ที่ 2 ล้าน 2นะครับแผงหน้าเขาหายไปหมดเลยนะครับต่อไปเป็นราชาเต้นต่อนะครับ3 370,000นะครับ แล้วก็ทำโดนระเบิดตายนะครับโอ้โห ระเบิดแรงมากโอเคนี่เห็นปะ achievement ขึ้นก็คือผมเข้ารอบ8ทีมครั้งแรกนะครับ ถือว่ามาไกลพอสมควรนะผมคิดว่าผมจะนึกว่าจะตกตั้งแต่32 16ทีมเงี้ย นี่ผมก็เข้ามาศึกดวลอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ผมก็ทำอะไรไม่รู้กันครับโอเคนะครับอันนี้น่าจะรอเวลานะครับรอเวลานะครับผมก็ น่าหาขนมมากินโอเค ตัดมาที่รอบ8ทีมนะครับผมก็ได้ทำการคุณเชียร์คุณอลิเซ่นะครับเพราะว่าผมเจอคุณหลินเพราะว่าคุณหลิน โซนิกของเขามีของทอง speed ค่อนข้างที่จะโหดนะผมเลยสู้ไม่ได้เนาะ ในรอบศึกดวลอันเนี้ยใครได้โซนิกใครได้เปิดก่อนหรือว่าก็แทบจะได้ชนะแล้วนะแทบจะชนะ 100% แล้วนะแทบนะแทบ โซนิกใครไวกว่าเพราะว่ามันอยู่ที่ของด้วยครับอันเนี้ย ส่วนนี้ผมก็นั่งรอเวลาไปนะครับก็นานๆนะครับ โอเคผมก็ได้ทำการเช็ค ของนะครับ โอเคผมก็ได้ทำการไล่เช็คทีมทุกคนในที่นี้นะครับ ก็คือผมมาสุดที่รอบ8ทีมนี่แหละใช่ไหม4เอ้ยอันนี้รอบ16เมื่อกี้รอบ32อันนี้รอบ16ทีมใช่ปะ ไม่ใช่8ถูกละโอเค8ถูกละ8ถูกละผมเข้าใจผิดเองโอเคถ้าผมก็ได้ทำการเชียร์คุณอลิเซ่เนาะก็คือผมแพ้จบในรอบนี้แหละ ก็คือสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้จริงๆ ทีมของคุณลินใช่ไหมลิน ค่อนข้างจะโหดมากนะครับโหดแบบโหดจริงๆโอเค เดี๋ยวใกล้ถึงเวลา ที่เราจะต่อสู้แล้วนะครับ โอเค3 2 1 let's go นะครับ โอเคมาดูกันดีกว่าครับ เป็นฝั่งของคุณลินเปิดก่อนนะครับก็คือ เปิดมานาทีมผมโดนเท่าไหร่อยู่ที่3.3 ล้านโคตรแรงโอเคต่อมาโกเฮสึต่อนะครับ เต้าเดี่ยว2.3 ล้านนะครับก็โดนระเบิดตายนะครับทีมผมจบโคตรไวคือจบไวมากแบบผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมนี่เข้าโดนเข้าทีมแรกทีมผมจบไวมากผมดูซ้ำเลยนะคุณดูใหม่อีกครั้งนึงอ่ะคุณดูใหม่อีกครั้งนึงนะครับ เปิดมาที่โซนิกของฝั่งคุณลิ้นนะครับเปิดมาที่3.3 ล้าน แผงหน้าผมหายหมดนะครับต่อมาเป็นโกเฮสึนะครับเตะมาที่2.3 ล้านนะครับแล้วโดนระเบิดตาย คือทีมผมยังไม่ได้สวนอะไรเลยอ่ะแบบยังไม่ได้สู้เลยครับโอเค นะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดฟุตผมน่าจะไปทำอย่างอื่นละโอเคมาเจอรอบ4ทีมเลยอันนี้ผมก็เชียร์คุณไฮแจ็คนะครับแต่ว่า ผมไม่ดูนะครับเพราะว่าผมไปทำอย่างอื่นเนาะผมเลยไม่ได้อัดมานะครับ โอเคแต่ถ้ามาก็คือแชมป์แล้วนะครับก็คือคุณสครับใช่ไหม ชนะคุณไฮแจ็คที่ผมเชียร์ไปแล้วผมไม่ได้เชียร์รอบอีก2รอบสุดท้ายนะมาดูกันในก่อนศึกดวลครั้งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เปิดมาโซนิกของคุณไฮแจ็คไม่ใช่ขอโทษนะครับของคุณสครับนะครับเปิดมาที่2.3 ล้านนะครับ แผงหน้าหายหมดเหลือตัวล่างคนละตัวแล้วก็โซนิกของคุณเปิดมาที่3.4 ล้านครับ โดนระเบิดตายนะครับประมาณคุณสื่อเตะมาที่600,000นะครับ เพราะว่ามีนกรับ damage นะครับแล้วก็ยุงแดงปาดมาที่2 ล้าน2 ล้าน 4นะครับไล่โจมตีมาโอเคแล้วก็ฝั่ง <laughs> ผมพลาดไปทันละโอเคอยู่ที่300,000นะครับระเบิดไปที่ล้านเก้าเนี่ย อุ้ยแรงมากนะครับเปิดมาอีกครั้งนะครับโซนิกนะครับ โอเคล่างโคนทั้งคู่นะครับโซนิกก็เปิดมาที่อยู่ที่2 ล้านไอ้200,000ใช่ไหม โอเคไล่โจมตีมาที่11,000นะครับ โซนิกเปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่200,000ใช่ไหมผมดูไม่ทันว่ะเตะมาอีกครั้งที่550,000ไล่โจมตีมาอีกที่3เอ้49,000 50,000ครับ เอ้ยก็แรงอยู่นะไล่โจมตีอีกครั้งหนึ่งที่อยู่ที่300,000โอ้ระเบิด600,000เตะมาที่4 4 ล้านเอ460,000โห เตะกันโคตรแรงแต่ยุงไล่โจมตีแรงมากเมื่อกี้300,000อ่ะ โอเคเปิดมาที่โซนิกก็จะปาดล่างคนเรื่อยๆนะครับ แต่ระเบิดโซนิกแต่ละคนแรงมากนะครับเนี่ย ศึกปีศาจจะเยอะหน่อยครับมันแตกต่างจากฮีโร่นะเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูฮีโร่เสร็จจากนี้โอเค ไล่โจมตีมาที่50,000นะครับโอ้โห แรงอยู่นะโจมตีไปที่อีก390,000โจซีแตกนะครับต่อไปโอเคเขาจะสื่อระเบิดเตะมาที่190,000นะครับ ระเบิด1.8 ล้าน โอ้ my god ระเบิดแรงมาก โอ้โหระเบิดโคตรแรง ระเบิดโซนิกแรงมากนะครับโอเคอันนี้ต่อไปจะเป็นศึกดวลของฮีโร่ละผมจะบอกว่าทำไมมันจบไปเพราะว่าคุณลีโอตัว bug ของเซิร์ฟเวอร์ของ560นะครับ เนี่ย อันนี้คุณ ท็อปฟูใช่ไหมคุณดูนะครับคุณมาดูนะครับจบไวมากนะครับโอเคนะครับ มูเมงไรเดอร์ buff ไปที่ทัตสึมากิไล่โจมตีของทัตสึมากิครับอยู่ที่13 ล้าน <laughs> ปาดมาอีกเท่าไหร่ ระเบิดมาที่ ไม่ขึ้น damage ตายก่อนเนาะ ไล่โจมไอ ulti ของทัตสึมากิไปที่เป้าเดี่ยว3 ล้าน จบไวมาก จบไวมากๆผมไม่ทันตั้งตัวนะครับโอเคศึกโดยครั้งนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะเพราะว่าผมเล่นมาถึงรอบ8ทีมผมซึ่งดีใจนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ได้จะประมาณนี้แหละศึกดวลครั้งแรกของผมนะครับใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็มาสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็ประจำเซิร์ฟเวอร์560เผื่อใครอยากมาเล่นกับผมนะครับโอเคเนาะเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับจ้าเจอกันครับ